เหมือนกันนะคะ เราต้องไปสร้างในกระเป๋า ที่เรามี Star Wars อยู่แล้วนั่นเอง แล้วก็กดไปตรงนี้ค่ะ เข้าไปกระเป๋าตัวเอง อ้าว แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ receive นะคะ กดเข้าไปตึ้ง เสร็จแล้วก็พิมพ์คำว่า YAK coin เอา พิมพ์ถูกหรือยัง YAK coin นะคะ พิมพ์คำว่า YAK coin ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กด add custom token เพราะว่าเราจะสร้างเหรียญ YAK coin ขึ้นมานะคะ กดตึ้งเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมทุกคนชอบลืมหลายคนชอบลืม ลืมเปลี่ยน network ค่ะ เพราะว่าตอนแรกมันตั้งไว้เป็น Ethereum นะคะ แต่ของเราเนี่ย มันจะเป็น network ของ Smart Chain นะคะ กดเข้าไปแล้วก็ไปเปลี่ยนค่ะ เสียงรถก็มา เป็น Smart Chain ค่ะ ทันไหมคะ แคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้นะคะ เราค่อยไปทำก็ได้ กด Smart Chain ปึ้งเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วกระเป๋าเรา Copy มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดคำว่า Paste นะคะ หรือว่าวางนั่นเองตรงนี้ ซึ่ง เนี่ยค่ะ มาแล้วนะคะ สังเกตตรงชื่อนะคะ สัญลักษณ์นะคะ ตรงนี้เลยว่าขึ้นว่า YAK coin นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็กด done กดดันตัวเองไม่ใช่ กด done เสร็จสิ้นนะคะ ทำไหมคะ แคปหน้าจอได้นะคะ สังเกตนะคะ ข้อสังเกตก็คือสังเกต ตัว Smart Chain ค่ะ ต้องเปลี่ยนนะคะ แล้วก็เอา Copy กระเป๋าจากบอสนะคะ มาวางตรงนี้นะคะ มาเพจตรงนี้ ถ้าข้อมูลองค์ประกอบนี้ครบปุ๊บนะคะ ก็กด done ได้เลย Capture Capture <laughs> อันนี้ก็คือแช่ไว้ให้ Capture ค่ะ ค่ะมันจะ done แล้วนะ done ตึง มาแล้วค่ะ สังเกตนะคะ ตรงนี้ค่ะ ว่าเหรียญเราถูกไหมก็คือนะคะ ดูจากตรงนี้ บี อี พี ยี่สิบ ยักษ์ <laughs> ออกเสียงถูกไหม ยักษ์นะเสร็จแล้วที่เราจะส่งกระเป๋าให้บอสโอนเหรียญมาให้ก็คือกระเป๋านี้นะคะ เราต้องกดไปคำว่า receive ตรงนี้ค่ะ เราลองกด receive ลองดูนะคะ receive ปึ้งนะคะ อ่าเสร็จแล้วก็กดตรงสำเนานะคะ กดสำเนามันจะง่ายกว่า ไม่ต้องไม่ต้องเอา คิว อาร์ code นะคะอันนี้มันจะแบบคัดลอกเลขกระเป๋าได้ง่ายกว่า จะได้อำนวยความสะดวกให้กับบอสด้วยนะคะ ห้อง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  ฮัลโหล บ้านเนี่ยก็จะเสียงดังนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยค่ะ
ครับ
นี่นะคะ capture ได้เลยนะคะ capture capture ที่เราจะส่งให้กับบอสนั่นเองนะคะ อ่า แล้วก็ back กลับมาดู จะเห่าอะไรนัก <laughs> back กลับมาดูนะคะ นี่มาแล้ว